วันนี้เรามีเป้าหมายเดียวกัน ก็คือกำจัดแก๊งลัทธิเชื่อมจิต ซึ่งเป็นลัทธิ บ่อนทำลาย พระพุทธศาสนา ไม่ยอมรับ มติ ของมหาเถรสมาคม ซึ่งมหาเถรสมาคมเนี่ย ประกอบไปด้วยสมเด็จพระสังฆราชท่านเป็นประธาน ถ้าพูดถึง การปกครองก็คือ คณะรัฐมนตรีของสงฆ์ แล้วก็มี พระเถระชั้นผู้ใหญ่ประมาณ 20 รูป นั่งเป็นองค์คณะ ในการพิจารณาเรื่องต่างๆ อยู่ที่วัดบวร นะครับ มติมหาเถรสมาคมออกมา แล้วก็ระบุชัดเจนว่า เชื่อมจิตเป็นลัทธิคือลัทธิเชื่อมจิตแต่ผมถือว่าเป็นแก๊ง นะครับ แล้ว เกี่ยวกับเรื่องลัทธิเชื่อมจิตเนี่ย มีทั้งหมด7หัวข้อ ซึ่งผมอยากจะบอกกับพี่น้องสื่อมวลชนว่า ทั้ง7หัวข้อเนี่ยก็คือกำแพงแก้ว7ชั้น ที่จะป้องกันสื่อมวลชน พุทธศาสนิกชน ที่เข้ามาคอมเมนต์หรือเสนอข่าว ได้เป็นอย่างดี คำขู่ใดๆที่เกิดขึ้นมา ท่านไม่ต้องกลัวเพราะท่านมีกำแพงแก้ว7ชั้น จากมติของมหาเถรสมาคมการที่เขา ยังไม่ยอมรับ องค์กรสูงสุด ของสงฆ์ก็คือคณะรัฐมนตรีของสงฆ์เนี่ย นั่นถือว่าคุณ ไม่ใช่ชาวพุทธ เพราะคุณไม่ยอมรับ และในที่สุดเมื่อวาน มูลที่ทนายกองทัพธรรมมูลที่เป็นหนึ่ง อาจารย์อริเทพผาทานะครับแล้วก็กลุ่มแอดเวนเจอร์เนี่ย แล้วก็คุณอี้แทนคุณก็เลยไปที่สำนักพุทธตามคำเชิญ ยืนยันว่า สำนักพุทธได้มีการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษในข้อหาผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา 14 เล็บ 1 2 3 และก็ 4 นะครับ เพราะฉะนั้น จึงยืนยันได้ณวันนี้ว่า สิ่งที่พวกท่านเสนอไปถูกต้อง ท่านสบายใจได้นะครับ เรื่องต่อไปที่อยากจะบอกวันที่ 31 พฤษภาเนี่ย มีแอดมิน นะครับ ทางฝ่าย กลุ่มลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยบอกว่าจะมาแจ้งความดำเนินคดีกับ4สื่อ ประมาณ60คนว่างั้นนะ พวกท่านก็ตั้งตาคอย แล้วก็ในนั้นเนี่ยจะมี ผู้ร่วมรายการด้วย นะครับ ผม ก็เลยลงเพจ Facebook ว่าวันนี้ผมก็จะแจ้งสื่อทั้ง60ด้วยเพราะผมยังไม่รู้หรอกเป็นใครบ้าง แต่ได้ติดต่อประสานงานกับตำรวจแล้วว่าผมจะแจ้ง60คนที่เขากล่าวอ้างว่า เขาจะดำเนินคดีกับ4สื่อ ท่านคงอยากจะรู้ว่า4สื่อมีอะไรบ้างนะครับ 1รายการโหนกระแส 2เปิดปากกับภาคภูมิ 3เคลียร์ชัดๆแล้วคนที่4คือ อาจารย์ยิ่งลักษณ์
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
คนดังนั่งเคลียร์ แกปวดหัวแน่เลย นะฮะ ทุกคนเนี่ยที่นั่งในรายการนี้ ผมอาจารย์คุณอี้อาจารย์อดิเทพแม้แต่หมอเดลหมอโดโดนหมด โดนหมด พอก็แจ้ง นะฮะ แต่ประธานโทษนะ เขาแจ้งเนี่ย คนที่แจ้งเนี่ย คือแอดมินสาวคนเดียว คนอื่นหายหัวหมด มันไม่กล้าแจ้งหรอก พอแจ้งมันมาเนี่ยผมแจ้งไปแล้ว60คนซึ่งเราก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ
เรามีอยู่แล้ว ในมือเรามีอยู่แล้ว60คน นี่เดี๋ยววันนี้เราก็มาแจ้ง นะฮะ แจ้งอะไร เหมือนเด็กเล่นขายของอ่ะ นะบอกว่า ตามที่ฟังเล่ามาเนี่ย เขาบอกว่ายังไม่ได้ดำเนินคดีนะเอกสารยังไม่พร้อม แล้วมาแจ้งทำไม แสดงว่าแจ้งให้เป็นข่าว เพื่อที่จะ อะไรขู่ปิดปาก เพราะวันนั้นเนี่ย ทราบว่าอาจารย์ลักษณ์ใช่ไหม
ก็
เปิดประเด็น อ้อด้วยเปิดประเด็นเรื่องของที่ดิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็
มาเป็นพยาน
มาเป็นพยานที่ปอท.เอาเลย31เพราะนั้นพี่น้องสื่อมวลชนสบายใจนะ เขายังไม่ดำเนินคดีกับพวกคุณ แค่แจ้งเป็นหลักฐานนะเห็นไหม มันก็ขู่ไปเรื่อยอ่ะ ก็เหมือนกับสุภาษิตเขาบอกว่า หมาเห่าหน้าร้านค้า ไปตีความเองก็แล้วกัน นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ เรื่องที่อยากจะบอกก็คือว่าวันนี้ที่มาเนี่ย คือ เราเนี่ยเรายังคิดนะ ว่า น้องเป็นเหยื่อ
ค่ะ
ใช่ไหมคุณ
ใช่ใช่ครับผมย้ำตลอดผมย้ำตลอด
อี้พูดโดยตลอดน้องเป็นเหยื่อ แต่ท่านรู้ไหมครับ ทุกครั้งที่เขาดำเนินคดีกับ สื่อมวลชนดำเนินคดีกับผมเนี่ย และผู้เห็นต่างเนี่ย เขาจะอ้างพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก 2546 มาตรา 27 ทุกครั้งเลย เขาอ้างทุกครั้งเลยนะครับ เอามาเป็นโล่เกราะป้องกัน แม้แต่เมื่อวานเนี่ย เขาก็อ้างมาตรา 27 ซึ่งผมไม่ได้ไป นะแล้วก็ขอเลื่อนศาล ศาลก็ไม่ให้ผมซักค้าน แต่ให้โอกาสเรา3คนเนี่ย ไปในวันที่1 สิงหา ในการแสดงพยานหลักฐานเราก็ไม่ว่าอะไรเพราะเป็นระบบไต่สวน คือระบบที่ศาลแสวงหาข้อเท็จจริง เราเรื่องพยานหลักฐานเรามีพร้อมครับ มาเรื่องเด็ก 8 ขวบเนี่ย ท่านเห็นไหมครับเมื่อวานเนี่ยเขาก็ออกมาไลฟ์สด ต่อสื่อมวลชนหลายสื่อด้วย ก็เปิดหน้าเปิดตาอีก ไม่ได้ปิด และเขาบอกว่าเขาจะเอาพวกเราให้ติดคุก ท่านฟังไหม เด็กนี่เด็กพูดเองนะ8 ขวบ ผมฟังแล้วก็โอ้โหแสดงว่าพวกคุณพูดได้ แต่พวกผมพูดไม่ได้ เพราะว่ามันมีพรบคุ้มครองเด็ก เป็นปราการด่านสำคัญ เราต้องทลายปราการนี้ให้ได้นะครับ ทลายได้ยังไงนักข่าวคงสงสัย ทลายได้ก็โดยใช้มติมหาเถรสมาคมที่ 424/2567 ศาสนาพุทธเถรวาท เป็นศาสนา ซึ่ง บัญญัติไว้ใน รัฐธรรมนูญ เป็นสาธารณะ เรามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้ โดยสุจริต เขาจะขู่ยังไงจะฟ้องใครยังไง ไปว่ากันในกระบวนการของศาล แต่ณวันนี้ เราแจ้งความดำเนินคดีกับเขาพ่อแม่ หมอ แอดมิน ทนายธรรมราชเราแจ้งไว้แล้ว เราไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้จะมาถึง เราจำเป็นจริงๆนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องดำเนินคดีกับเด็ก8 ขวบ เนื่องจากว่ามาตรา 73 วรรค 2 บัญญัติเอาไว้ ว่าถ้าเด็กกระทำความผิดไม่ต้องรับโทษ แต่ให้เข้าสู่กระบวนการพรบคุ้มครองเด็ก 2546 นั่นหมายความว่า ถ้าเราดำเนินคดีกับเด็ก เด็ก เป็นผู้กระทำความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษผิดนะ แล้วจะมีกระบวนการ ของ เจ้าหน้าที่พม.เข้ามาเกี่ยวข้อง ด้วยเหตุนี้ผมก็อยากให้พุทธศาสนิกชน พี่น้องประชาชนและนักกฎหมายประชาชนเนี่ยโปรดเข้าใจเราด้วยนะครับ ไม่นั้นเนี่ยมาตรา 20 จะค้ำคอสื่อมวลชนค้ำคอเราอยู่ตลอดเวลา เราจำเป็นต้องมาดำเนินคดีทั้งหมด17 กรรม19 กรรมครับ ที่เราดำเนินคดีกับเด็กชาย8 ขวบ19 กรรม นะฮะมาเป็นการเพิ่มพยาน ส่วนแอดมินเนี่ยเรารู้อยู่แล้วมีทั้งหมด60 คนเรามีรายชื่อหมด จริงๆอ่ะอยากจะดำเนินคดีกับไอ้คนที่มาแจ้งความแต่มีแค่คนเดียว ก็เราแจ้งความไปครั้งที่แล้วแล้วครับ แอดมินสาวเนี่ยเราแจ้งความไปครั้งที่แล้วก็เดี๋ยวจะส่งหลักฐานให้ นะครับแล้วที่แจ้งเพิ่มเติมก็คือ ฮะนอกเหนือจากนี้ก็มีพรบฟอกเงิน ประมวลรัษฎากร มาตรา 40 นะครับอนุ 8 แล้วก็มาตรา 37 ทวิ นะฮะ การรับบริจาค เรี่ยไรต้องเสียภาษีอากรถือเป็นรายได้ ใครไม่เสียภาษีต้องเสียค่าปรับเงินเพิ่มและต้องถูกดำเนินคดีอาญา วันนี้เราก็เลยต้องมาดำเนินคดีกับ บุคคลเหล่านี้เพิ่มเติมฟอกเงิน ประมวลรัษฎากร นะครับข้อหาหลักๆเดิมก็คือพรบคอม ฉ้อโกงประชาชนพรบคุ้มครองเด็ก แล้วก็ พรบควบคุมการเรี่ยไรฮะไอ้นี่แล้วประมวลรัษฎากร นะฮะเป็นข้อหาที่เราแจ้งความไปก่อนหน้านี้แล้วแต่วันนี้เราก็มาแจ้งเพิ่มเด็ก8 ขวบรวมทั้งแอดมินนะครับ คือกฎหมายไม่ได้ยกเว้นว่าใครผิดไม่ผิดนะกฎหมายว่าผิดแต่ไม่ต้องรับโทษนั่นคนละกรณีคือทำผิดแต่ไม่ต้องรับโทษเพราะนั้นสิ่งที่เขาทำไปนะวันนี้เนี่ย แม่บอกว่าไม่ใช่น้องบอกว่า น้องอ้างว่า น้องดำเนินคดีเมื่อวานเขายังขู่พวกผมเลยว่าเขาจะดำเนินคดีให้ติดคุก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำไปต้องไปพิสูจน์ในศาลตกลงน้องหรือแม่ แต่ผมอ่ะ ได้บอกไปแล้วว่าจริงๆน่าจะเป็นตัวแม่ ไม่ใช่ตัวน้องแต่ในว่าทุกวันนี้เขาเอามาตรา 27เนี่ยมาข่มขู่พวกเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ที่เห็นต่างเนี่ยท่านคิดว่าเราสมควรที่จะดำเนินคดีกับเขาไหม เขาอ้างตลอดเวลาทุกครั้งที่เขาไปแจ้งดีนะครับ เขาจะตั้งมาตรา 27 ควบตลอดว่าเป็นการทรมานทรกรรมเด็ก ทุกครั้งเลยจะพ่วงตลอดเลย ใช่คือเด็กผิดไง
ครับ
แต่ไม่ต้องรับโทษอันนี้เป็นกฎหมายยกเว้นเพราะอายุไม่เกิน12 ปี
คือ อย่างนี้นะผมเคยมีประสบการณ์ทำงานด้านเด็กเนี่ยผมทราบว่ากรณีที่เด็กทำผิดแล้วไม่ต้องรับโทษแต่ว่าก็ต้องมีกลไกในการบำบัดฟื้นฟูกรณีที่พบว่า
มันอยู่ใน 73 วรรค 2
ความผิดปกติหรืออื่นๆใดๆนะครับ
ประมวลกฎหมายอาญา
เช่นต้องเข้าไปดูแลในเรื่องของการพินิจคุ้มครองโดยรัฐนะครับเข้ามากำกับดูแลพฤติกรรมหรือว่าถ้าหากว่าพบว่าพ่อแม่มีส่วนในการสนับสนุนให้เด็กกระทำความผิดนะครับพ่อแม่ก็ต้องถูกแยกออกไปกำกับดูแลหรือถ้ามีคดีที่พ่อแม่ถูกดำเนินคดีก็เด็กก็ต้องอยู่ในการดูแลของพม.แทนนะครับ
ฮะ ฮะ 73 ซึ่งในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 73 วรรค 2นี่แก้ไขใหม่เนี่ยมันจะบอกวรรค 2ไว้เลยว่าเมื่อเด็กกระทำความผิดเนี่ยไม่ต้องรับโทษจริงแต่ว่ามันจะมีพรบคุ้มครองเด็กเข้ามาดูแลผมอยากได้ตรงนี้ซึ่งพม.เนี่ยเขาก็อยากได้ตรงนี้เหมือนกัน ใช่ไหมเพราะเราแจ้งไปส่วน จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นครับ คือธงของเราเนี่ย เราคิดว่าเด็กเป็นเหยื่อนะ แต่เนื่องจากการกระทำของเด็กณวันนี้เนี่ยมันทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเพราะมีพรบคุ้มครองเด็กอยู่ เขาเอาพรบคุ้มครองเด็กมาข่ม กฎหมายรัฐธรรมนูญ มาข่มมติมหาเถรสมาคม นะ ที่ท่านมีมติออกมาอ้างตลอดเวลาแล้วเขาไม่เคยพูดเลยสิ่งที่น้องพูดอ้างเป็นลูกพุทธเจ้าอ้างเป็นอนาคามีอ้างเป็นพญานาคมีแสงสีได้รับแสงสีทองจากพุทธเจ้าดอกไม้สีเหลืองไม่ชอบหรืออะไรพวกเนี้ยเขาไม่เคยพูดเขาพูดแค่ว่าน้องผิดอะไร น้องสอนธรรมะ
ธรรมะให้คนนั่งสมาธิ
นั่งตรงไหนขนาดล่าสุดที่มีการสอนธรรมะ เมื่อวันที่15 เขายังบอกเลยว่าเป็นการสอนธรรมะโดยการได้รับแสงจากพระ
เชื่อมจิต
สักยมุนี แล้ว จากเทพสู่มนุษย์ เขายังอ้างทั้งที่มีในพระไตรปิฎกอ่ะที่ผมได้เปิดประเด็นในเรื่องของว่าใครเป็นเจ้าลัทธิที่แท้จริงท่านดูสิว่าเขายังไม่ยอมรับเลย
ทนายครับเมื่อวานที่ไปที่สำนักพุทธเนี่ยมีความพึงพอใจมากน้อยขนาดไหนในการ take action ของทางสำนักพุทธเนี่ยครับ
สำนักพุทธเขาตรวจอย่างละเอียดนะครับคือสำนักพุทธเนี่ยเราต้องบอกว่าเขาเป็นพระเอก เพราะเนื่องจากว่าเขาเป็นหน่วยงานรัฐหน่วยงานเดียว ที่ สามารถรับมติของมหาเถรสมาคมได้เพราะเขาเป็นเลขานุการไง เป็นเลขานุการของมหาเถรสมาคมเพราะนั้น เอกสารใดๆเรื่องใดๆผ่านสำนักพุทธแต่ณเวลานี้เนี่ยมหาเถรสมาคมมีมติให้มา3ข้อ ในการตรวจสอบ เกี่ยวกับกรณีที่มีการสอนผิดเพี้ยน นะฮะ มหาเถรสมาคมสามารถที่จะดำเนินการใดๆได้ซึ่งณวันนี้เนี่ยเมื่อวานผมก็พูดอย่างที่น้องถามว่าเขามีความพึงพอใจเพราะว่าเขามีดาบอาญาสิทธิ์จากมหาเถรสมาคมแล้วซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทย เป็นครั้งแรกที่มตินี้ออกมาในช่วงวิกฤต ลัทธิแก๊งเชื่อมจิตและช่วงที่พวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยกลุ่มอเวนเจอร์ทั้งหลายเนี่ย มาร่วมกันแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ที่ช่วยเหลือกัน เราเป็นชาวพุทธ เราต้องดูแลบำรุงพุทธศาสนาถ้าหากลำพังแต่ หน่วยงานรัฐหรือเราเนี่ยเราทำไม่ได้หรอกถ้าไม่มีพี่น้องสื่อมวลชนถึงแม้จะบาดเจ็บบ้าง
ทนาย
เราก็ยอม
หลังจากที่